ยังไม่พร้อมที่จะให้ให้ให้การอะไรมาก
อืมอืม
ตอนนี้ก็ยังให้ให้อะไรไม่ได้มาก
ครับ
รอรอดูในข่าวเอา เพราะว่าอยากให้มันชัดมีชัดเจนกว่านี้
อืม
ตอนนี้ยังผมยังไม่ตอบอะไรยังยังไม่อยากคุยอะไรจริงๆ มีอะไรจะพูดอ่ะเพราะเพราะเพราะยังต้องให้ปากคำกับพี่ตำรวจอยู่
อืมแล้วในส่วนที่ น้องผู้หญิงเนี่ยที่หลายๆคนเขาออกมาว่าเราไปทำเขาท้องเขาอะไรอย่างเงี้ยมัน เรามีอะไรที่จะพูดหรือว่าจะอะไรไหมหรือว่ายังไง
อันนี้มันต้องเก็บเป็นหลักฐานก่อนครับเพราะต้องหาตัวหาหลักฐานมากกว่านี้ก่อนเพราะว่า อันนี้มันเป็นแค่แบบปากเปล่าให้ ผมผมยังไม่พร้อมที่จะให้ให้ให้การอะไรมาก
อืม อืมอืมเรายืนยันไหมว่าเราไม่ได้ไปทำเขาท้องหรือว่าไม่ได้มีคนไปฆ่าตัวตายตามตามที่ออกข่าวไปอ่ะ หรือว่าเราต้องรอ
ตอนนี้ก็ยังให้ให้อะไรไม่ได้มาก
ครับ อืมยังให้อะไรมา
ต้องต้องรอรอดูในข่าวเอา
ว่ามันจะ
ใช่ครับ
ไปในทำนองไหน
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าอยากให้มันชัดมีชัดเจนกว่านี้
ใช่ใช่ใช่ไหม อืมแล้วแล้วที่มันที่เขาบอกว่าโด่งเนี่ย แอบอ้างว่าเออเรียนอยู่ม
อันนี้ผมยังไม่ตอนตอนนี้ยังผมยังไม่ตอบอะไรยังยังไม่อยากคุยอะไรจริงๆครับเรื่องเรื่องเรื่องที่อันนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่
ครับ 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 ครับอืม
แล้วเดี๋ยวผมผมชี้แจงให้พี่เนี่ยแต่ผมขอแบบว่าเคลียร์กับทางทางสารวัตรใช่
รอปรึกษา รอปรึกษาตำรวจก่อนปรึกษาทนายก่อน อืม
ทุกคนต้องการให้ออกตัวนางเองก็ต้องการให้ออก
อ่าแล้ว เอาออกทีนี้ ทำไมไม่ไปเอาออกให้มันถูกกฎหมาย
ก็มันก็ทำถูกกฎหมายทุกอย่างเนาะ
ถูกกฎหมายรู้หรือเปล่าว่าถูกกฎหมายเอาไปทำที่ไหนอ่ะแล้วเองเอาไปทำที่ไหนโรงพยาบาลไหน
ก็ทำมันก็มันมีที่ที่ไม่ถูกกฎหมายก็ที่บางเขนก็มีที่หนึ่งถูกไหมล่ะ
อ่ะแล้วแล้วเองเองไปทำที่ไหนแล้วเองเอาเด็กไปไหน
ก็คือที่คลินิกเห็นนะก็เป็นคลินิกที่แบบว่ามันก็ถูกกฎหมายเป็นคลินิกถูกกฎหมายเหมือนกันสุดท้ายเขาก็ให้กินยาเหมือนกันถูกไหมล่ะ
มันมีคลินิกถูกกฎหมายด้วยเหรอ
มันมีที่ถูกกฎหมายแล้วทำแท้งอ่ะ
ที่ไหนที่ไหน
บางเขนไง
คลินิกอะไรแถวไหน
จำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันชื่อคลินิกอะไรแต่มันอยู่แถวบางเขนอะ
อ๋อ แล้วแล้วทีนี้ทำแท้งเสร็จไปไหนเอาเด็กไปไหน
ก็พาก็นางก็นางก็อยากไปโรงพยาบาลโอเคนี่ก็แล้วไม่ไม่อันนี้แกไม่ได้แบบว่าเข้าเรื่องหรืออะไรเลย
ไม่แล้วแล้วเด็กนี่พอทำแท้งเสร็จแล้วได้ไปทำพิธีตามศาสนาหรือเปล่า
นี่ทำหมดทุกอย่างนี่มีหลักฐานหลักฐานทุกอย่างว่านี่ไปทำแล้วตัวพวกไม่มันนั่นแหละไม่เคยไปทำหรือใส่ใจดูแลอะไรเลย
ไม่แล้วเป็นเรื่องถึงอะไรแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจกันงงเยอะจัด
ก็มันก็มันเอาไปพูดมั่วๆไง ทั้งที่มันมันก็รู้ความจริงอยู่แล้วว่าความจริงมันเป็นยังไงแต่มันเอาไปพูดมั่วๆทำให้
อ่า
ทั้งที่แบบว่ามันมั่ว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ